ทางเข้าวังพญานาคครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ ข้างบนมีพระธาตุอินแขวนเราอยู่ที่วัดแก่งคอยครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี วันนี้เดี๋ยวพามาชมครับนี่ฮะถ้ำพญานาคครับ แวบ ลงทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ก็ได้ นี่ฮะ โอ้โห มาแรกก็จะมาสักการะตรงนี้ก่อนครับ นี่ฮะ โอ้สวยใช่ครับเนี่ย นะครับ ด้านนี้เป็นไงฮะ โอ้โห ปู่นินการฮะ ปู่นินกา นินการ นาคราชครับ ครับก็จะมาทางนี้ครับ ทางนี้ก็จะเป็น ปู่จระเข้เฝ้าทรัพย์ครับเนี่ยทางไปถ้ำมหาสมบัติครับ ว้าว โอ้โหเนี่ย ถ้ำมหาสมบัติครับ โอ้โห เพชรนิลจินดาเต็มเลยครับเนี่ย ตอนนี้ล็อกไว้เลยครับเนี่ย เข้าไม่ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นกันต่อครับ มีจระเข้เฝ้าอยู่หน้าครับ โอ้โห นี่เราเดินลอดพญานาคเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ยาวไปนู่นเลยครับเนี่ย พามันเดินตามพญานาคมาครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ปู่ศรีสุโธครับ นี่ฮะเป็นปู่ศรีสุโธ เราก็ตามพญานาคมาต่อครับ โค้งไปโค้งมา วันนี้เขาบูชาพญานาคนะครับ ปู่มุจลินครับ ทางตันอ่ะ ปู่ศรีป่าศัก ปู่เกศแก้วไพลิน จะมีพญานาคอยู่2อันครับ เสมือนหนึ่งเราลงมาเมืองบาดาลเลยนะเนี่ย นี่ฮะ โอ้โห อันนี้ปู่อินทรานาคราชครับ ดูลวดลายของเขาแล้วกันครับเนี่ย ปู่ทรัพย์อนันตนาคราชครับ ทางข้างในเป็นทางตันนั้นต้องออกทางกลับ ดูดิฮะเหมือนเราอยู่ใต้น้ำอ่ะลักษณะเนี่ยมีปลาด้วย นะจำลองเหมือนมีปลาว่ายอยู่ข้างบนนะ ไปฮะออกแล้วครับ เปิดปิดนะฮะถ้ำปู่ 07 ถึง 17:00 นะครับ ข้างบนก็จะเป็นจำลองของพระธาตุอินแขวนครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนฮะ
ทางด้านนี้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
นี่ พระธาตุอินแขวนฮะ
ก็
นี่ฮะ พระธาตุอิน ประธานวัดแก่งคอยครับ
จะขอพรปู่พุทธดอกไม้
โอ้โหครับเนี่ย ดูน้ำไหลฮะ มีแก่งหินอยู่ทางหน้าวัดด้วย วิวนี้สวยมากเลย นะครับมีเด็กเล่นน้ำกันนู้นสนุกเลย สะพานข้ามแม่น้ำ อันนี้เราดูจากด้านบนครับ
จะเติมน้ำมันตะเกียงก็ขวดละ
นะฮะ
20 บาท
เดี๋ยวเราไปชมบริเวณทางด้านล่างกันต่อครับ
ได้เลยค่ะ
ชมวิวข้างบนกันสักครู่ครับ
น้ำบริจาคให้ท่านเปิดเองได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดประสงค์อยากจะ
ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชครับ ตั้งตะงาเลยครับริมแม่น้ำเลย นะฮะท่านแขวนที่เราขึ้นเมื่อกี้นี้ โอ้มุมนี้สวยครับ โอ้ นี่ฮะมีเรือ จุดเทียนล่องรอเรือ น้ำหมุนเลย เป็นเรือล่องมานี่
มันเป็นน้
น้ำวนครับ สวยเชียว
ำทำได้ไงอะ
นี่พระนอนฮะ โห
รองเท้าด้วยนะ
พระนอนตรงไหนเนี่ย เหมือนที่วัดนั่นนะเหมือน สไตล์เดียวกับวัดโพเลยนะ นี่ <laughs> เหมือนที่วัดโพเลยนะครับนะ พระนอน ใหญ่มาก นี่เป็นเรือครับเนี่ย เรือเก่า ไม่พายใหญ่มากเลย นี่ครับเป็นขนาดของแก้วอย่างนี้ นี่อย่างนี้แล้วก็จะใส่ตรงนี้ แจว แล้วก็จะแจวอยู่ท้ายเรือ สมัยเด็กๆยังทันอยู่นะครับเนี่ยแจวเรือนี้ยังเคยทันอยู่ ยังเคยได้แจวอยู่ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังตามสูตร พระมหาธาตุเจดีย์ศรีป่าสัก องค์สังฆจายครับ นี่ฮะ เมื่อกี้เราไปปู่ภุชงค์พระธาตุเจดีย์ศรีป่าสักพระพุทธไสยญาติแล้วก็ ปิดท้ายเนี่ยแม่น้ำแควแล้วก็ต้นยางแรงคอยข้างด้านนี้ครับ เดี๋ยวอ่ะ มหาธาตุเจดีย์ฮะ โอ้โหลมเย็นมากตรงนี้ ต้นยางแรงคอย ล่องรอยแก่งป่าสักประจักษ์วัด จมูสโมสร ย้อนรอยสงครามโลก นำโชควัดแก่งคอยพระพุทธไสยญาตินิมิตมงคล มุนีเจดีย์ศรีป่าสัก นะครับ ต้นยางแรงคอย มีแรงด้านบนนะ มุมนี้ก็สวย ไหลมานี่ว้าว โอ้ยน่าสนุกอะเล่นน้ำเนี่ย
เย็นนะดูเลย
เป็นเหมือนสนามบอลเลยอะ <laughs> สนุกกันละ
เอ้ยอย่าเข้าออกไปอินเตอร์
นี่น้ำมันลงเหรอครับเนี่ย
น้ำลง
ปกติมันจะขึ้นถึงไหนครับเนี่ย
ปกติน้ำมันจะมาถึงนี่นะ
ถึงนี่เลยนะหินนี่นะ
ใช่ค่ะ
น้ำลงไปเยอะเลยเนาะ
น้ำลง
โหถ้าขึ้นมานี่เต็มนี่เลยเนาะ
น้ำโขง
นะเหมือนแก่งแถวแม่น้ำแถวมาแถวน้ำโขงนะ มีแก่ง
ปกติก็นี่แล้วนี่ขั้นบันได
ธรรมดานี่เลยนะ ลานำ ทานที
ปลายังไม่มาเลยค่ะ ปลายังไม่มาเลยค่ะ
มีแต่ลูกออสเนี่ยไหมเนี่ยลูกออสตัวเล็กๆเนี่ย
ปลายังไม่มาค่ะ
แต่ลูกออสเล็กๆเนี่ย
ออสเหรอ
ใช่ ลูกออสตัวน้อยๆเนี่ย
ปลายังไม่มาค่ะ
มีแต่ลูกออส
ออส ถ้ำพระพุทธบาท มีลิงอยู่บนตัวครับ นี่แรงครับ แรงคอย นี่โอ้โหโหเสียนมันนี่ อ๋อนี่ครับพระพุทธบาท พระพุทธบาท ศิลานำมะทานนาที เสียงนี่นะโอ้โห ประมาณนี้ฮะ โอเค เนี่ยฮะประมาณนี้เดินเพลินๆฮะเดินชิวๆหน้าวัดมีของขายด้วยครับเนี่ย โอเค ฝากไว้ฮะวัดแก่งคอย วัดสวยๆอีกวัดหนึ่งของจังหวัดสระบุรีครับ